เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม และตอนนี้เราอยู่ใน Iruna ออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาพูดถึงความสามารถที่สัตว์เลี้ยงมันทำได้โดยที่เราเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะผม แต่สำหรับผู้เล่นคนไหนที่รู้แล้วอาจจะปิดคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะแต่สำหรับผู้เล่นคนอื่นที่ยังไม่ทราบนะผมแนะนำให้มาดูคลิปนี้กันนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือคำสั่งสัตว์เลี้ยงที่เป็นคำสั่งที่มีอยู่ในเกม ซึ่งหลายๆคนเนี่ย อาจจะไม่เคยเอาออกมาใช้นะครับ ตามปกติในการเล่นทั่วๆไปการตั้ง shortcut ผู้เล่นอาจจะใช้แค่ 2 อย่างใช่ไหมคือการเรียกสัตว์เลี้ยงออกมา กับการสลับสัตว์เลี้ยงไปมาตรงนี้นะครับผมนี่เวลากดเราก็จะเลือกเป็นตัวอื่นได้ ในกรณีที่สัตว์เลี้ยงตัวอื่นมันตายใช่ไหม ทีนี้มันจะมีคำสั่งอีกอันหนึ่งซึ่งเราไม่เคยออกมาใช้นะผมก็จะเป็นหน้าตาที่เป็นรูปเจ้าโคลอนพูดอะไรกับเราแล้วมีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงกลางนะครับผม ถ้าเราไปกดมันเนี่ยมันจะมีอะไรแปลกๆเด้งขึ้นตรงแชทข้อความของเรานะว่าคำสั่งสัตว์เลี้ยงปกคลุม รักษา รวมถึงต่อสู้นะผมซึ่งก็จะมีแค่ 3 อย่างที่สัตว์เลี้ยงมันสามารถใช้คำสั่งตรงนี้ได้นะ แล้วทีนี้ เราจะมาพูดถึงคำสั่งนี้กันนะผมคำว่าปกคลุมนั่นเอง คำสั่งปกคลุมนะผมจะทำให้เราเนี่ยแชร์ความเสียหายไปที่สัตว์เลี้ยงเรา 50% นะผมทุกๆ ครั้งที่เราโดนโจมตีจากอะไรก็ตามนะผม แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีโอกาส 20% นะผมที่มันจะเอาความเสียหายทั้งหมดที่มันได้รับเนี่ย ที่เราได้รับเนี่ยไปลงที่มันแทนเลยนะครับส่งผลทำให้การโจมตีที่เราโดนครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นศูนย์นะผมแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเราก็จะโดน damage ตรงนั้นไปเต็มๆเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลองทำแบบว่าผมไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาสัตว์เลี้ยงปิดสัตว์เลี้ยงไปนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นตัวเปล่าๆผมจะลองไปให้โกเลมมันตีผมดูนะเรามาลองดู damage กันว่าผมโดนเท่าไหร่ เอานายแบบมาตีเรานะ900 1,000 1,100 1,000 หน่วยโอเค damage อยู่ที่ราวๆประมาณ 900 ถึง 1,000 นะผมตีกลมๆประมาณนี้ ทีนี้ผมจะเอาสัตว์เลี้ยงออกมาแล้วกันทีนี้เอาเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็จะใช้คำสั่งปกคลุมนะฮะ เลื่อนไปที่คำว่า ปกคลุมนะผมโอเคจากนั้นเราไปลองให้โกเลมตีผมดูอีกทีนะ มาดูความต่างกันนะ เห็นอะไรไหมฮะ โอเค กลายเป็นว่าเราโดน damage อยู่ที่ประมาณ 500 เท่านั้นเอง ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเรามันแชร์ damage ที่เราได้รับเมื่อกี้เนี่ยไปที่ สัตว์เลี้ยงตัวนั้นด้วยนะส่งผลให้ตัวละครของเราเนี่ยมีความถึกเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากนะครับ จริงๆมันไม่ได้ถึกขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นการลดความเสียหายมากกว่านะผมต้องใช้คำนี้นะซึ่ง มันมีข้อดีที่ดีมากๆในกรณีที่เพื่อนๆเล่นอาชีพที่เลือดน้อยยกตัวอย่างเช่นนักฆ่าที่ผมเล่นอยู่นะครับผม ซึ่งเวลาเราไปเดินใน map ที่มี monster active หรือว่า พวก monster ที่มันมีสถานะ overactive ต่างๆเวลาเราเดินไปใกล้ๆมันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะตีเรานะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น monster ที่เลเวลสูงเนี่ยก็อาจจะตีทีเดียวเราตายได้เลยนะครับผม ก็จะยกตัวอย่างเป็นเจ้าไก่แดงๆนะครับที่อยู่หลังมิเนโร่นะครับผมก่อนที่จะไปล่างมังกรก็จะมีโค้งที่มีไก่ดุๆเยอะเต็มไปหมดเลยครับ การไปวิ่งผ่านดงไก่โดยที่ไม่มีสมุดกัน monster โจมตีเป็นอะไรที่อาณาจใจมากๆนะครับ ก็สำหรับวิธีนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยไปวิ่งดงไก่เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะผมว่า monster มันตีเราเบาลงนะผมเพราะว่า damage เนี่ยมันไปลงที่สัตว์เลี้ยงด้วยนั่นเอง แล้วก็ในกรณีที่เราไปลงบอสนะผมถ้าหากว่าบอสมันตีสวนกลับมาใช่ไหมทีนี้เนี่ยถ้าเรามีเลือดมากพอเนี่ย มากกว่าครึ่งหนึ่งของ damage ที่บอสมันทำได้สมมติบอสมันตีมาที่ประมาณ 20,000 แต่ว่าเรามีเลือดอยู่ที่ประมาณ 15,000 เลือดเราจะลดไปที่ 10,000 แต่ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นก็จะตายไปเลยนะผมแต่ว่าเราก็จะไม่ตาย สัตว์เลี้ยงจะเอา damage ที่เราได้รับเนี่ยไปลงที่ตัวมัน 50% นั่นเอง แต่ถ้าหากสัตว์เลี้ยงเรามีเลือดเกิน 10,000 สัตว์เลี้ยงเราก็จะ เกือบตายนะผมแต่ก็จะไม่ตาย แล้วก็ตัวเราก็จะไม่ตายด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผม ก็เดี๋ยวผมจะลองไปตีบอสให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันดีขึ้นขนาดไหน ก็เดี๋ยวลองตัดภาพไปที่ตอนที่ผมไปถึงบอสเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าบอสกันแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบอส โอริเทียสแล้วกันนะผมมีเลเวลที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ ด้วยความที่เราขี้เกียจเดินไปหาบอสตัวอื่นนะเราก็เลยเลือกเป็นบอสหอคอยแล้วกันเพราะว่ามัน warp มาหน้าบอสได้เลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะผมว่าสัตว์เลี้ยงเราจะหลังจากที่เราใช้คำสั่งปกคลุมเนี่ยมันจะช่วยเราได้อีกขนาดไหนในกรณีที่เราโดนบอสตีสวนกลับมานะผมเดี๋ยวผมจะลองทำดูให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เฟซYouTube จันบ่วงเด้งนะเมื่อกี้นี้ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเราเข้าไปกันก่อนนะไปลองให้บอสโอริเทียสตีเราดูนะว่า สัตว์เลี้ยงมันจะช่วย tank damage เราไปได้ขนาดไหนนะครับ โอเคมาลองโดนตีกันดูนะ ไม่โดนนะ โอเค เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าไปเลยแล้วกัน โอเคตีให้ตายไปก่อนนะผม เมื่อกี้นี้นะผมมาดูว่าเจ้า สัตว์เลี้ยงของเรามันโดน damage ไปเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้ โอเค สัตว์เลี้ยงของเราโดน damage ไปที่ 7,000 นะผมเท่าๆกับเรานะผมเราก็โดน damage 7,000 จากเมื่อกี้เราโดน damage ที่ 14,000 เลยนะผมแต่ว่าเราโดน damage แค่ 7,000 แล้วก็เวลเทียเนี่ยรับ damage ไปที่ 7,000 นะผมส่งผลให้เวลเทียเนี่ยเกือบตายเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ แต่เราเนี่ยหายไปครึ่งหลอดทีนี้ผมจะมาลองดูโดยที่ผมเนี่ยไม่เอาสัตว์เลี้ยงไป tank damage นะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะปิดสัตว์เลี้ยงไปเลยนะแล้วลองเข้าไปดูกัน โอเคแล้วก็จะ buff เหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเข้าไป tank damage ให้เมื่อกี้นี่นะฮะ ลองดูนะครับ อาจจะแห้งไปเลยนะครับผม ลาก่อน ไม่โดนนะครับผม ก็เรียบร้อยนะฮะ นี่ ดูนะผมโดน damage ไปอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 14,000 เลยนะนี่ 14,360 นะผมจากโอริเทียสนะ ก็อย่างที่เห็นนะผมว่าสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยหลังจากที่เราเอาออกมาใช้คำสั่งปกคลุมเนี่ยมันช่วยเราได้ขนาดไหนนะฮะ เนี่ยแล้วสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันฮิวตัวเองแค่3ทีมันก็ฮิวเต็มแล้วนะครับซึ่งมันก็จะสามารถแทงได้ บ่อยขึ้นนะครับผมถ้าเกิดเราไปฆ่าบอสปุ๊บสมมุติเราตีบอสตายแล้วสัตว์เลี้ยงมันก็จะฮิวตัวเองนั่นเอง ผมจะทำให้ดูอีกทีนะผมเผื่อหลายคนเนี่ยจะยังข้องใจอยู่เฮ้ยพี่เมื่อกี้ มันกระจายทับ damage มาที่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โอเคแล้วคำสั่งปกคลุมเหมือนเดิม กดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ โอเคได้ปกคลุมเราลองเข้าไปดูนะ จะได้รู้ๆกันไปเลยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวให้โอริเทียสตีเรานะครับ ไม่ผมอยากเห็นหน้าโอริเทียสหน้าตาเป็นไงวะ อ๋อมันมีหน้ามันหล่ออยู่เนี่ย เดี๋ยวตีให้มัน ติดตันแล้วเดี๋ยวพอมันหายตันมันจะได้หันมาตีเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผมจะ ตายไหม หรือว่าสัตว์เลี้ยงเราจะตายอย่างเดียว ผมจะปั๊มยาตรงนี้สู้นะฮะดูนะว่า ผมโดน damage เบาลงขนาดไหนนะฮะ ผมจะเรียกตัวอื่นมาช่วยแทงนะฮะ ดูนะผมว่าผมแทงได้นานขนาดไหน ดูนะ แล้วผมยังกดยาแล้วผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ยผมก็ไม่ตายแต่ถ้าเกิดว่าผมกดสัตว์เลี้ยงขึ้นมาช่วยไม่ทันเนี่ยก็ตายเลย โอเคนะบอกว่า คลิปนี้ก็จะช่วยเพื่อนๆที่เล่นนักฆ่าและตัวบางร่างน้อยได้ไม่มากก็น้อยนะผมว่า ก็อย่างที่เห็นนะมันค่อนข้างที่จะดีและมีประโยชน์มากๆก็เลยมาบอกต่อกันนะผมก็ สำหรับคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรดีๆก็เดี๋ยวผมก็จะมาแชร์และทำคลิปออกมาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวกันไปก่อนนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย <laughs>